รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาเติมเต็มความเป็นไทยร่วมกันอีกแล้วนะคะ กับรายการคนไทยใต้ร่มราชันค่ะ
ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
หนึ่งในพระธาตุเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระพุทธศาสนา ศูนย์รวมคนสองฝั่งโขงไทยลาว ตำนานผูกพันพญานาค7องค์ เป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชน พระธาตุพนมแห่งวัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม เป็นมหาเจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง ที่เป็นศูนย์รวมพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์จากอดีตสู่ปัจจุบัน พระธาตุพนมนั้นเป็นสถานที่บรรจุพระอุรังคธาตุหรือพระธาตุส่วนหน้าอกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งคาดว่าสร้างตั้งแต่พุทธศักราชที่ 8 หรือหลังพระตถาคตปรินิพพานไปเพียงแค่ 8 ปี มีพระมหากัสสปะเถระเป็นผู้อัญเชิญพระอุรังคธาตุมาประดิษฐานตามคำของพระตถาคตเจ้าที่เคยบัญชาไว้เมื่อยังดำรงพระชนชีพอยู่ ว่าภายภาคหน้าสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง องค์พระธาตุเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ตกแต่งด้วยศิลปะอันวิจิตรประณีตทั้งองค์ สูงจากพื้น 53 เมตร ฉัตรทองคำสูง 4 เมตร รวมเป็น 57 เมตร ว่ากันว่าฉัตรทองคำนั้นมีของกายสิทธิ์ซ่อนซึ่งเป็นเหล็กไหลเปียก มีอานุภาพคุ้มกันไม่ให้ฟ้าผ่า บันดาลความร่มเย็นเป็นสุขให้กับผู้คนที่มากราบไหว้ และที่นี่เป็นที่สถิตของพญานาคถึง 7 องค์ ทำหน้าที่รักษาปัดเป่าสิ่งไม่ดีที่มาแผ้วพาน อำนวยพรให้กับผู้มากราบสักการะ รอบพระธาตุมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นศิลาเก่าแก่ เสาอินทขิลทำหน้าที่ดังเสาหลักเมือง และม้าพลาหก สิงโตหิน เล่ากันว่าพระมหากัสสปะนำมาจากกรุงราชคฤห์เมื่อปีพ.ศ. 8 ปัจจุบันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณค่า และเป็นพยานว่าพระธาตุแห่งนี้มีความเก่าแก่สูงสุดที่หนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยหลักฐานพยานวัตถุมากมาย วัดพระธาตุพนมเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่ชาวพุทธควรหาโอกาสมาสักการะสักครั้งหนึ่ง เพื่อความเป็นสิริมงคล และรับพรจากองค์พระธาตุพร้อมทั้งทวยเทพเทวดาทั้งหลาย ก็จะบันดาลให้ทุกท่านมีสิริมงคล ได้พ้นความทุกข์น้อยใหญ่ ได้ประสบกับความสุขสูงสุด นั่นคือพระนิพพานนั่นเอง สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue O Rhythm and Bro
ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
สำหรับพระปฐมเจดีย์นี้เป็นไอดอลของหลวงพ่อพบโชคที่ หลวงพ่อไปสร้างเจดีย์อีกพันกว่าดวงก็เนื่องจากว่าพระโสนาคพระอุตระที่เป็น พระสงฆ์สองรูปแรกที่มาเข้าในประเทศมาในประเทศไทยและเผยแพร่พระพุทธศาสนาด้วยการปักหลักการสร้างพระปฐมเจดีย์มีความสูงเท่ากับนกเขาเหิน แล้วก็ ประชาชนก็จะเคารพศรัทธานับถือ อันนี้ก็เชื่อว่าเข้ามาในไทยหลายร้อยปีแล้ว แล้วก็ประชาชนนับถือและยังมีพระร่วงโรจนฤทธิ์ที่ทุกคนเห็นใน ด้านหน้าของพระธาตุเจดีย์นั่นก็คือพระร่วงโรจนฤทธิ์หลายคนก็ได้มาสัมผัสความงดงาม แล้วก็ชมบารมีพระร่วงโรจนฤทธิ์พร้อมๆกัน ซึ่งเป็นพระปฐมเจดีย์ก็แสดงว่าเป็นเจดีย์ดวงแรกในพุทธศาสนาของประเทศไทยนั่นเอง
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน
ช่วงคนไทยห่วงใยกัน สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ เราจะพามาดูพืชเศรษฐกิจสำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะมองข้ามแล้วก็ไม่รู้จักกันดี
วันนี้เราจะมาแนะนำชมพู่ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ใหม่ที่เราทดลองที่สวนบุญบันดาลของเรานะครับ แล้วเราก็เลยจะตั้งชื่อว่าเพชรบุญบันดาล เป็นชมพู่ที่มีรสชาติหวานกรอบอร่อย เนื้อหนา ผลนี่ถือว่าใหญ่ใหญ่มากครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นชมพู่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่มีอยู่ในเมืองไทยตอนนี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักนี่3ลูกเกือบ1 กิโลนะครับ วิธีปลูกง่ายๆครับเรามีต้นตอของชมพู่ยักษ์ไต้หวันปลูกลงแปลงไว้จะเอาขนาดเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราแล้วเราเอาชมพู่เพชรบุญบันดาลเสียบฝากไว้กับต้นตอยักษ์ไต้หวันอายุประมาณสักปีกว่าๆเนี่ยติดลูกแล้วครับวิธีดูแลนะครับปุ๋ยที่ใส่นี่ก็คือ16 16 16 3 ตัวพอใหญ่ขึ้นมานิดนึงเราก็จะใช้ 0 0 50 หรือ 0 0 60 เร่งลูกแล้วก็ความหวานของเราเนี่ยเราจะใช้ฉีดเป็นหลักประมาณ2อาทิตย์เราจะฉีดครั้งหนึ่งหลังจากห่อแล้วประมาณสัก80กว่าวันนี่ก็น่าจะเก็บได้แล้วครับ วิธีการเก็บเกี่ยวนะครับเราจะติดแท็กไว้ว่าประมาณกี่วันเราถึงจะเก็บเกี่ยวได้เก็บมาชิมดูว่าหวานกรอบอร่อยใช้ได้แล้วก็เอาเลยเก็บก่อนก็ได้เก็บหลังก็ได้ครับให้เขามีความหวานกรอบอร่อยก็ถือว่าเก็บได้เลยครับใหญ่จริงดกจริงอร่อยจริงนะครับต้องชมพู่เพชรบุญบันดาลนะครับที่สวนบุญบันดาลปากช่อง
ต้องขอขอบคุณปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกนะคะ ที่นำเรื่องราวสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคย ในช่วงเกษตร 5.0 ค่ะ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website inging.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋งและที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ ด้วยความพยายามของรัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่บอกว่าเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง วันนี้นะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้นำเรื่องราวที่มาเชิดชูเกียรติ และการให้โอกาส และการมีศักดิ์ศรี การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของอีกหนึ่งท่านที่อยากให้ได้รู้จักในวันนี้ค่ะ
ไปถึงโรงเรียนเนี่ย บางครั้งก็จนแบบเอ้ยไอ้เป๋มาอีกแล้วไอ้ง่อยมาอีกแล้วเอาคำพวกนี้มาเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตของเราถ้าเราไปจมปักคำว่าไอ้เป๋ไอ้ง่อยแล้วเราไม่ทำอะไรก็เป็นไอ้เป๋ไอ้ง่อยที่อยู่ที่บ้านเราก็เอา คำพวกนั้นมาเป็นผลักดันในการใช้ชีวิตของเราครับ สวัสดีครับผมนายรุ่งโรจน์ธนิยมนักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการทีมชาติไทยชุดเหรียญทองพาราลิมปิกเกมปี 2012 ครับ สาเหตุของความพิการของผมนะครับผมบอกก่อนว่าผมมีแขนสองข้างขาสองข้างลีบนะครับก็เกิดจากคุณแม่เกิดอุบัติเหตุตอน6เดือนนะครับคุณแม่แท้ง6เดือนคลอดออกมาเสร็จก็เข้าตู้อบต้องเข้าตู้อบอยู่3เดือนนะครับ พ่อแม่ผมไม่เคยเอาผมแบบไปไว้โรงเรียนกับคนพิเศษเลี้ยงกับคนพิการเรียนโรงเรียนเดียวกับพี่ชายเลยผมใส่กางเกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นเนี่ยมันก็มีการเห็นว่าผมพิการขาพิการแขนพิการเนี่ย ก็ไปถึงโรงเรียนเนี่ย บางครั้งก็โดนแบบเอ้ยไอ้เป๋มาอีกแล้วไอ้ง่อยมาอีกแล้วผมก็หันไปหาพ่อผมโดนล้ออีกแล้วพ่ออะไรอย่างเงี้ยเอาคำพวกนี้มาเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตของเรา อาเซียนเราก็ได้แล้วเอเชียเราก็ได้แล้วเรามองเป้าหมายที่ใหญ่กว่าก็คือการแข่งขัน โอลิมปิกเกม หรือว่าพาราลิมปิกเกมคนพิการนี่ที่ผมไปแข่ง ผมเก็บคะแนน qualify จนสามารถเข้าร่วมแข่งขันพาราลิมปิกเกมได้ปี 2008เราก็ไปกางตารางสอนกับโปรแกรมการฝึกซ้อมมาแล้วสุดท้ายมันเหนื่อยเราก็เลย drop เรื่องการเรียนไว้เราพอถึงเวลาไปแข่งขัน เราตกรอบแรกแบบโอ้โหตกรอบแรกแบบไม่มีชิ้นดีเลยกลับมาการเรียนก็ drop ไว้แข่งขันก็แย่สุดท้ายก็ไม่เอาเลยหันไปเล่นเกมออนไลน์ สุดท้ายโค้ชผมก็มาทักผมเอ้ยไปตีปิงปองไหมไปซ้อมไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนั้นช่วงเดือนธันวาเรา ก็ไปเห็นพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 หากล้มจงอย่ากลัวกับการลุกขึ้นใหม่ เราก็เอะใจคิดขึ้นได้แล้วผมก็วางแผนใหม่กับการฝึกซ้อมอีก4ปีครั้งนี้เราไปเราต้องไม่ตกรอบแรกถ้าเราได้1ใน4ของโลกเนี่ยเราไม่ต้องแข่งขันรอบคัดเลือกจนในที่สุดผมไปแข่งขันได้เหรียญกลับมาคะแนนผมขึ้นเป็นอันดับ4ของโลกเป้าหมายแรกเราเสร็จแล้ว จนสุดท้ายเราชนะรอบรองรอบชิงมา จนเราได้เหรียญทอง อย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกผมเข้าไปกราบเท้าโค้ชโอเคและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ ผมคิดว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะฮะที่ทำให้ผมได้รับเหรียญทองในวันนี้เพราะผมเอาพระองค์ท่านแบบอย่างในการใช้ชีวิตผมเกิดวันที่16ธันวาแล้วในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย ทรงเรือใบได้เหรียญทองในการแข่งขันกีฬาในวันที่16ก็เลยตั้งให้เป็นวันกีฬาแห่งชาติ ผมถือว่าเราเป็นนักกีฬาของพระราชา ตอนที่ผมขึ้นโพเดียมรับเหรียญทองเนี่ย ผมชูพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่9ขึ้นตรงหัวไหล่ผมอยากยกขึ้นเหนือหัวแต่ด้วยความที่ความพิการของเราผมยกได้แค่ที่หัวไหล่นี่แหละที่ผมภูมิใจที่ ผมได้เกิดมาเป็นคนไทยแล้วก็มีพระองค์ท่านเป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิตครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และชอบในสิ่งที่ตัวเองทำก่อนแล้วทุกวันนี้สังคมไทยเนี่ย ให้โอกาสคนพิการมากขึ้นแล้ว ขึ้นอยู่กับพวกคุณเนี่ย จะคว้าโอกาสพวกนั้นไว้ได้ไหมผมเชื่อว่าทุกคน จะประสบความสำเร็จได้เหมือนผมเหมือนกันครับ ไปทำบัตรคนพิการนะครับออกไปทำบัตรคนพิการเพราะว่าบัตรคนพิการเนี่ยท่านก็จะได้สิทธิ์ตรงบัตรคนพิการตรงนั้นอีกเดือนละ800 บาทในสวัสดิการของคนพิการและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตก็คือ ผมเชื่อว่าบางท่านอาจจะต้องใช้วีลแชร์ แล้วบ้านของท่านอาจจะเป็นบันไดไม่สะดวกไม่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของท่านตรงนี้ก็จะมีสวัสดิการเรื่องปรับพื้นที่ปรับจากบันไดให้เป็นทางลาดให้เหมาะสมกับการใช้วีลแชร์ไปทำบัตรคนพิการนะครับก็ เขาก็ยังมีสิทธิที่จะ ดูแลพวกท่านอยู่ครับผม
คนพิการและผู้ดูแลคนพิการที่ได้ลงทะเบียนและมีบัตรประจำตัวคนพิการ สามารถรับสิทธิเบี้ยความพิการ โดยกลุ่มความพิการได้รับเบี้ยเงินพิการ 800 บาทต่อเดือน ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไป คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงเด็กพิการทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี จะปรับเพิ่มเบี้ยความพิการจาก 800 บาทเป็น 1,000 บาท คนพิการท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเบี้ยคนพิการ ให้ติดต่อสอบถามที่อบต.เทศบาล หรือสำนักงานเขต
สนับสนุนการผลิตโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพคนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน ISO คิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ EingEing.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสค่ะ ที่ห้องเหย้า Restaurant and Rooftop นี้นะคะ เมื่อเราออกจากลิฟต์มาแล้วเนี่ย จะพบกับความ modern Chinese มาก นี่ก็ตกแต่งแล้วเหมือนเดินเข้ามาอยู่ที่ในเมืองเซี่ยงไฮ้ค่ะ อาหารซึ่งวันนี้นะคะ ทางห้องเหย้าเตรียมมาให้เราเนี่ยมีหลากหลายจริงๆ เป็นทั้งกวางตุ้ง เป็นทั้งแบบเซี่ยงไฮ้ แต่ที่ modern และกิ๊บเก๋สุดๆนะคะ มาถึงแล้ว must order เป็ดปักกิ่งค่ะ ซึ่งเชฟเนี่ยจากเมืองจีนได้ย่างและ grill ให้เราเรียบร้อยเลย แล้วก็มีเชฟไทยอีก2คนเนี่ยจะมีหน้าที่แล่และหั่นให้เรา ห้องอาหารเหย้านั้นนะคะสามารถจุ แขกได้ถึง 103 คน มีทั้งโต๊ะเดี่ยวโต๊ะคู่โต๊ะกลมมาแบบ 6 คน 7 คนจนกระทั่งมาถึงห้องเซ้งที่แปลว่าความมั่งคั่งร่ำรวยนี้นะคะ จุได้ถึง 18 คนค่ะ และที่พิเศษที่สุดนะคะ โต๊ะนำเข้าจากเมืองจีน เป็นรีโมทคอนโทรลนะคะ สามารถที่จะปรับหมุนได้เองเลยค่ะ หรูหราไฮโซมากๆ และเมื่อมาในยามค่ำคืนแบบนี้นะคะ เราจะได้เห็นตึกระฟ้า เห็นบรรยากาศไฟระยิบระยับบนทางด่วน สวยงามจริงๆค่ะ วันนี้มีอะไรมา recommend บ้างคะ
ถ้าวันนี้จะเป็น recommend หนูจะ recommend เป็นไอเนี้ยค่ะเต้าหู้ดอกไม้ค่ะแล้วก็จะเป็น Nine Element ค่ะที่มี9อย่างหมายถึงว่าความสุขอะค่ะที่มี9อย่างของคนจีนค่ะ
อือฮึ
แล้วก็จะเป็นเสี่ยวหลงเปาค่ะกุ้งแม่น้ำค่ะกับชาอู่หลงค่ะ
แล้วก็กุ้งมังกรนั่นแหละคะ
กุ้งมังกรตัวนั้นจะเป็นผัดกับซอสไข่เค็มค่ะ
โอ้โห เห็นไหมคะว่าเมนูของที่นี่นั้นเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆจริงๆนะคะ เป็นติ่มซำที่แรกที่เสิร์ฟ midnight บนชั้น 32 แล้วก็ใช้โต๊ะซึ่งควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลนะคะ ไม่ต้องหมุนเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าอาหารที่นี่เป็นสไตล์กวางตุ้งแล้วก็เซี่ยงไฮ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการโชว์เส้นสดเนี่ยจะเป็นอะไรที่เรียกว่านิยมมากในเซี่ยงไฮ้นะคะ ว้าว เป็นหมี่แล้วนะคะ เก่งมาก นี่คือหมี่สดนะคะ เป็นเส้นหมี่สดที่เพิ่งทำขึ้น เป็นอะไรที่เรียกว่าชำนาญนะคะ เพราะถ้าว่าทำไม่เป็นแล้วเนี่ยสะบัดยังไงก็ไม่ออกมาเป็นเส้นค่ะ
Welcome to Marriott Rowang Yao Restaurant. Here have a nice Chinese food, Shanghai style with Cantonese. So see you next time. Welcome. Thank you. 很好吃，谢谢。
สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website inging.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋งและที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ
เปิดใจให้กว้างยอมรับในสิ่งที่สังคมกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราเป็นคนไทยค่ะ มีความรู้ความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลก กลับมาติดตามรับชมรายการคนไทยใต้ร่มราชันได้ใหม่ สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ